ตัวเองนะคะเป็นคนผิวแห้งมีปัญหาเรื่องอ่าผิวแพ้ง่ายนะคะ ตัวนี้จนได้มีโอกาสมาพบมารู้จักกับเครื่องสำอางจากโปรตีนรังไหมนะคะ ก็คือรังไหมตัวนี้ค่ะ คุณสมบัติของเขาจะช่วยในเรื่องของอ่าผิวกักเก็บน้ำได้ดีขึ้น ช่วยในเรื่องของลดอาการอักเสบของผิวได้ดีนะคะ แล้วก็มีโอกาสทดลองผลิต แล้วก็แจกให้เพื่อนๆพี่น้องได้ใช้ทุกคนตอบรับกลับมาดีว่าสามารถใช้ได้ดี สนับสนุนให้เราทำเป็นธุรกิจเพื่อจำหน่าย นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของห้างหุ้นส่วนจำกัดสกุณาซิลค์จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
กิจกรรมการพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรเชิงพื้นที่เพื่อสุขภาพและความงาม Herbal City Herbal Product ภายใต้โครงการยกระดับธุรกิจ เอส เอ็ม อี โดยการประยุกต์ใช้โมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ ห้า กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ได้ดำเนินการโดยผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ที่หลากหลายมาให้คำแนะนำเชิงลึกไม่ว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยีเคมีชีวภาพในการสังเคราะห์สารสำคัญจากสมุนไพรมาใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และพัฒนาผลิตภัณฑ์ต้นแบบสู่การผลิตเชิงพาณิชย์โดยผู้เชี่ยวชาญได้ดำเนินการสำรวจศักยภาพของสมุนไพรในพื้นที่และศึกษาผลงานวิจัยจากประกาศกระทรวงสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องและจะทำแผนการให้คำแนะนำรายผลิตภัณฑ์เชิงลึกพร้อมทั้งทำการทดลองวิจัยโดยการใช้เทคโนโลยีเคมีชีวภาพมาเป็นส่วนร่วมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับกิจการและเน้นความต้องการของตลาด
จากจุดเริ่มต้นนะคะเมื่อ ปลายปี สองห้าหกศูนย์ ได้มีโอกาสร่วมรำบวงสรวงศาลเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่น ซึ่งจะมีการจัดรำบวงสรวงทุกปีก่อนงานเทศกาลงานไหมขอนแก่นเราค่ะ และวันสุดท้ายของงานไหมนะคะ ตัวนายเองได้มีโอกาสไปเดินเที่ยวชมงานไหม แล้วไปเจอบูธศูนย์หม่อนไหมค่ะ ซึ่งเขาจะมีวิธีการสาธิตการทำสบู่จากรังไหม แล้วก็จะมีทำไอศครีมอะไรพวกนั้นหลายอย่างค่ะ ตัวนายเองก็สนใจ ที่ทำสบู่จากรังไหม เพราะว่าตัวเองค่ะมีความรู้เรื่องการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมมาตั้งแต่เด็กกับคุณย่าคุณยายค่ะ ก็เลยว่าถ้าเราสามารถที่จะเอารังไหมมาทำสบู่ได้เนี่ย มันก็จะน่าจะช่วยในเรื่องของ สร้างรายได้ในชุมชนให้ได้ค่ะ และวันนั้นเองทางศูนย์หม่อนไหมเขาก็เลยให้ ตัวอย่างสบู่มานะคะ ค่ะ พอได้สบู่มานะคะ ก็มาลองใช้ลองล้างหน้าดู ก็รู้สึกว้าวเลยค่ะ เพราะว่าใช้ครั้งแรกรู้เลยว่าเป็นอะไรที่เรากำลังตามหา บอกบอกได้เลยว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการมานาน เพราะว่าตัวเองเป็นคนผิวแห้งค่ะ ล้างแล้วหน้าไม่แห้งตึง จากตรงนั้นนะคะ ก็ให้เราเนี่ยค่ะ ให้ตัวนายเองเนี่ย พยายาม ศึกษาค้นคว้า เรื่องของคุณสมบัติจากโปรตีนรังไหมค่ะ โดยค้นคว้างานวิจัยของมหาลัยขอนแก่นและอีกหลายๆที่พบว่าตัวกาวไหมหรือ สารสกัดจากโปรตีนรังไหมนะคะ เขาจะมีสารเซลิซิน แล้วก็ไฟบูอิน สองตัวนี้เปรียบเสมือนมอยเจอไรเซอร์ที่จะช่วยให้ผิวกักเก็บน้ำกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีค่ะ และยังมีกรดอะมิโน สิบหกถึงสิบแปด ชนิด ซึ่งเป็นโครงสร้างคล้ายๆกับผิวของคนเราค่ะ เมื่อมาผสมในเครื่องสำอางก็เหมือนการให้อาหารผิวอีกทางหนึ่งค่ะ จากตรงนั้นนะคะ แล้วก็ไปศึกษาเพิ่มในเรื่องของการผลิต ที่จะมานำสารสกัดเหล่านั้นนะคะ มาผสมเป็นเครื่องสำอางได้อย่างไร ก็ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม จนกลายเป็นผลิตภัณฑ์มา หลังจากนั้นทดลองผลิต พอผลิตเสร็จแล้วก็แจกจ่ายให้กับญาติพี่น้องให้เพื่อน ผลตอบรับดีมากค่ะ ทุกคนบอกว่าใช้แล้วผิวไม่แห้ง มีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของผิวกระจ่างใสขึ้น ลดอาการผิวอักเสบได้ดีค่ะ ก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นว่าถ้าลูกค้าตอบรับมาดี เราก็สามารถที่จะไปต่อได้หรือทำเป็นธุรกิจได้ก็ ตามด้วยในเรื่องของการขอมาตรฐานต่างๆ สถานที่ผลิตต่างๆค่ะ จึงกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อจำหน่ายในนามของแบรนด์สกุณาซิลค์จนถึงทุกวันนี้ค่ะ ค่ะ เริ่มแรกนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของสกุณาซิลค์ค่ะ ก็จะเป็นสบู่เหลวโปรตีนไหมนะคะ คุณสมบัติของเขาจะช่วยในเรื่องของทำความสะอาด ลดอาการอักเสบของผิว ซึ่งเหมาะกับการล้างหน้า เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งนะคะ ล้างเครื่องสำอางได้ดี แต่ล้างออกได้ดี แต่ไม่ทำให้ผิวหน้าแห้งตึงนะคะ โลชั่นโปรตีนไหม ซึ่งมีส่วนผสมของโปรตีนไหม น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น น้ำผึ้ง ขมิ้น ว่านหางจระเข้นะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของบำรุงผิวได้ดีค่ะ บำรุงผิวได้ลดความแห้งกร้านของผิว แล้วยังช่วยปกป้องผิวจากมลพิษต่างๆได้ด้วยค่ะ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เซรั่มโปรตีนไหมนะคะ ตัวเซรั่มเนี่ยค่ะ ประกอบด้วยสารสกัดโปรตีนไหมสูตรเข้มข้นหรือ amino acid นะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของฟื้นฟูสภาพผิว ลดอาการอักเสบ ลดการเกิดฝ้ากระเมลานินได้ดีค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นรังไหมสครับนะคะสำหรับช่วยในเรื่องของผลัดเซลล์ผิว ช่วยในเรื่องของผลัดขี้ไคลของผิว แล้วก็ขจัดสิวเซียนค่ะ ตัวนี้จะ ใช้ สามถึงสี่ วันหนึ่งครั้งนะคะ ของนี้มี ยี่สิบ ชิ้น หนึ่งชิ้นใช้ได้สองครั้งค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นสบู่ สบู่โปรตีนไหม ตัวนี้เป็นสบู่ก้อน เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวมัน แล้วก็มีสิวนะคะ มีสารสกัดมะขามป้อม หลักๆก็จะเป็นโปรตีนไหมเหมือนเดิมค่ะ มีมะขามป้อม มีคาโมไมล์ มีสารสกัดเปลือกส้มโอเพิ่มเข้ามานะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ น้ำมัน massage oil นะคะ ช่วยในเรื่องของนวดเพื่อความผ่อนคลายนะคะ กลิ่นอโรมาเทอราปียังช่วยในเรื่องของ บำบัดเรื่องของการปวดไมเกรน ลดอาการปวดไมเกรนได้ช่วยให้นอนหลับ ได้หลับลึกนะคะค่ะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากสกุณาซิลค์ค่ะ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์จากสกุณาซิลค์นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ สารสกัดจากโปรตีนรังไหม ซึ่งรังไหมเนี่ยค่ะเราคัดเฉพาะสายพันธุ์พิเศษ แล้วก็ยังเป็นสายพันธุ์ที่เลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์ให้กับกลุ่มเกษตรกรชาวบ้านที่เลี้ยงไหมนะคะ เพราะเรารับสายพันธุ์จากศูนย์หม่อนไหมขอนแก่นนะคะ แล้วเป็น สายพันธุ์ที่ให้ความสีเหลืองเพราะว่าสีเหลืองนะคะเขาจะมีกรดอะมิโนเยอะมากกว่าสีขาวค่ะ ตั้งแต่ขั้นตอนการเลี้ยงการเพาะปลูกนะคะ ก็จะสามารถควบคุมคุณภาพได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเวลาเรามาสกัดเอาโปรตีนรังไหมค่ะจะมี ให้คุณค่าให้คุณสมบัติพิเศษในเรื่องของ กรดอะมิโน เราสามารถที่จะควบคุมตรงนี้ได้ค่ะ และหลังจากที่เราได้คุณคุณสมบัติของโปรตีนไหมการสกัดต่างๆแล้วเนี่ยค่ะ เรายังมีงานวิจัยพัฒนาสูตรร่วมกับอุทยานวิทยาศาสตร์มหาลัยขอนแก่นนะคะ ช่วยพัฒนาสูตรช่วยวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกับ คณะเภสัชมหาลัยขอนแก่น เพราะฉะนั้นลูกค้าจึงมั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเรามีความปลอดภัย แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้แต่อย่างใดค่ะ นั่นก็คือจุดเด่นของผลิตภัณฑ์เราค่ะ ก็จะเป็นช่องทางเพจ Facebook ค่ะ สกุณาซิลค์ แล้วก็ Lazada สกุณาซิลค์เช่นกันค่ะ แล้วก็ตัวแทนจำหน่าย ก็จะมีที่กรุงเทพนครปฐม แล้วก็จันทบุรีค่ะ จำหน่ายหน้าร้านก็ศูนย์โอท็อปจังหวัดขอนแก่นค่ะ และก็ยังมีช่องทางการจัดจำหน่ายพบกับเราพบกับเราได้ในงานแสดงสินค้า ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม สำนักงานพาณิชย์จังหวัด หรือว่าจะเป็นหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องค่ะ และการจัดแสดงสินค้าแล้วก็จะมีโปรโมทผ่านช่องทางเพจ Facebook ประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่าเราไปเจอกันที่ไหนเวลาเท่าไหร่ค่ะ สามารถติดตามข่าวสารได้ผ่านช่องทางเพจ Facebook ค่ะ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเรานะคะ ก็จะเป็น ผู้หญิงช่วงอายุ วัย สามสิบห้าถึงห้าสิบห้า ปีค่ะ ที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้ง ผิวแพ้ง่าย แล้วก็มีปัญหาเรื่อง การใช้ผลิตภัณฑ์อื่นแล้วรู้สึก ไม่ยังไม่ยังไม่ตอบโจทย์ อยากให้ลองพิจารณาผลิตภัณฑ์ของเราดูค่ะ เพราะจะช่วยในเรื่องของ แก้ปัญหาเรื่องผิวแห้ง ผิวแพ้ง่าย ผิวบอบบางค่ะ และกลุ่มที่สองนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่ต้องการมีรายได้เสริม ต้องการที่จะเป็นตัวแทนจำหน่าย สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะ ได้รับคำแนะนำในเรื่องของการจัดฝึกอบรม การผลิตเครื่องสำอางค่ะ แล้วก็ให้คำปรึกษาในเรื่องกระบวนการการผลิตต่างๆค่ะ แล้วยังในเรื่องของงบประมาณสนับสนุน ผลิตภัณฑ์ต้นแบบค่ะ ค่ะนอกจากนี้นะคะในเรื่องของให้คำแนะนำด้านการสกัดสาร ได้ทราบวิธีการสกัดสารจากพืชการจับเจ็บรักษาสารแล้วก็การนำสาร มาผสมในเครื่องสำอางทำอย่างไรไม่ให้สารสำคัญนั้น หายไปหรือว่าให้คงคุณค่าของสารสำคัญนั้นยังอยู่ค่ะเพื่อที่จะนำมาเป็นส่วนผสมของ เครื่องสำอางต่อไปค่ะ
ได้มาแนะนำในส่วนของการสกัดสารสำคัญนะครับ จากลำต้นแล้วก็ใบของต้นหม่อนนะครับ เพื่อผลิตในส่วนของน้ำมันนวดนะครับ รวมถึงแนะนำกระบวนการในการเพิ่ม อายุการเก็บรักษาของตัวน้ำมันนวดนะครับ แล้วก็ออกแบบบรรจุภัณฑ์ครับ เพื่อให้ตรงกับความต้องการของตลาดครับ
เกี่ยวข้องในเรื่องของ Bio Economy ค่ะนั่นก็คือการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะคะมาแปรรูปเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ช่วยสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนสร้างรายได้ให้กับชุมชนและยังช่วยตอบโจทย์ให้กับผู้บริโภคนะคะช่วยตอบโจทย์ให้กับกลุ่มลูกค้าที่มีปัญหา เรื่องของสุขภาพได้ดีค่ะโดยการใช้ ความรู้เรื่องของแพทย์แผนไทยมาร่วมด้วยค่ะจึงสร้างความยั่งยืนให้กับ ทั้งกลุ่ม ชุมชนแล้วก็ลูกค้าด้วยค่ะ สามารถเพิ่มประสิทธิภาพและสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ วัตถุดิบในท้องถิ่นได้ค่ะเพิ่มประสิทธิภาพในที่นี้ก็คือสามารถนำวัตถุดิบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นใบเป็นรากเป็นต้นนะคะมาสกัดสารสำคัญได้หมดแทบจะไม่มีการเกิดของเสียค่ะและยังเอาสารสำคัญเนี่ยค่ะไปสกัดและเสร็จแล้วเนี่ยไปผสมในเครื่องสำอางสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับวัตถุดิบสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าได้อีกค่ะและก็ยังสร้างความยั่งยืนนั่นก็คือการปลูกพืชสมุนไพรเนี่ยค่ะในท้องถิ่นซึ่งเป็นต้นหม่อนใบหม่อนเนี่ยค่ะเรามีอยู่ทั่วไปอยู่แล้วเนี่ยค่ะสามารถปลูกง่ายสร้างความยั่งยืนในเรื่องของเศรษฐกิจให้กับชุมชนได้ค่ะ ค่ะจากที่เราสำรวจนะคะทำแบบสอบถามให้กับลูกค้าที่เคยซื้อสินค้าไปแล้วนะคะผลตอบรับกลับมาลูกค้าต้องการที่จะซื้อซ้ำเพิ่มลูกค้าพอใจมีความพึงพอใจในเรื่องของผิวสัมผัสในเรื่องของอ่าหลังจากได้ใช้รู้สึกสบายผิวผ่อนคลายผิวแล้วยังให้อารมณ์ในเรื่องของอารมณ์ผ่อนคลายได้อีกด้วยค่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าสามารถไปต่อได้แล้วลูกค้าก็กลับมาซื้อซ้ำได้อีกค่ะ อันนี้คือลูกค้าประทับใจมากๆค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะที่ได้สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององค์ความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระบวนการการผลิตหรือว่าจะเป็นเรื่องของงบสนับสนุนนะคะก็ต้องบอกว่าตัวนเองนะคะโตมาด้วยการสนับสนุนของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ ก็คอยช่วยเหลืออย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะคะองค์ความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะคะเมื่อให้เราพัฒนาก้าวเดินมาได้ก็เพราะกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะเมื่อเรามีต้นทุนกับร่วมกับหน่วยงานภาครัฐแบบนี้ก็สามารถทำให้เราแข่งขันได้มีความรู้มากขึ้นสามารถที่จะก้าวต่อไปสามารถที่จะ มีผลิตภัณฑ์ที่ส่งออกต่างประเทศได้ค่ะ วางเป้าหมายไว้นะคะก็ในเรื่องของเป้าหมายระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะคะระยะสั้นก็คือสามเดือนเนี่ยเราจะเพิ่มยอดขายในส่วนของตัว massage oil ตัวนี้ค่ะ ต่อเดือนเดือนละ ห้าหมื่น บาทแล้วก็ระยะกลางก็คือหกเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยเราจะค่อยๆขยับยอดขึ้นก็จะเป็นเดือนละ หกหมื่น ถึง หนึ่งแสน ค่ะหลังจากนั้นนะคะระยะยาวหนึ่งปีเนี่ยก็จะหนึ่งปีถึงสามปีเนี่ยก็จะมียอดขายต่อปีหนึ่งล้านบาทเฉพาะตัวนี้นะคะจากที่ว่าหนึ่งล้านมาจากไหนเพราะว่าเรามีแผนที่จะส่งออกต่างประเทศด้วยค่ะนั่นก็คือส่งไปที่อินเดียซึ่งผลจากที่เราไปสำรวจตลาดมาลูกค้าชอบชอบในกลิ่นชอบในผิวสัมผัสของตัว มัลเบอรี่ massage oil ของเราค่ะจากโครงการนี้ค่ะนั่นก็คือเป้าหมายที่เราวางไว้ในปัจจุบันและก็อนาคตค่ะ